มาครับผม ออนิว สองจุดห้า แซด เข้าใหม่เลยครับผม งวดผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญาครับผม มาครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า พ้อกับเสี่ยยะทั้งที่ลูกค้าต้องได้รถดีรถบ้านเดิมๆ ไปแลนด์ทำมาหากินจักหน่อยแน่ครับผม มาครับ สีเทาเมทัลลิกนะครับ เข้าใหม่เลยอ่าหรือผู้ใดเรียกว่าสีหยังคอมเมนต์บอกเสี่ยยะที่ครับผม ลงแม็กไม้ยางไม้ไห่มาปุ๊บลงแม็กไม้ยางไม้ไห่ปั๊บเลยรอๆครับผมด้านนงด้านในเบาะหนังสีครีมครับผมอ้าวดิฟฟรีห้าโตหกโตไม่แสนสามครับรอๆพวงมาลัย multifunction ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวออกรถจบศูนย์บาททอเสียงมันหวานแน่บอสเบิ้ลบอสตัดนะครับรถบ้านเดิมๆเลยเน้นใช้งานอ้าวซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาทำไร่ทำนาทำสวนพ่อบ้านแม่บ้านขับวินขับแก๊บขับไรเดอร์ขับไลแมน อ่าขับแท็กซี่นะครับขายอาหารตามสั่งขายของนะครับขายแผงร้อยมาหาเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะจะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับด้านหน้า เครื่องเดิมๆสวยๆหน้าเดิมเพจเดิมครับแผ่นเพจยูครบชัดเจนครับผม มาครับ All New Isuzu D-Max นะครับ สองจุดห้า แซด อ่าปี สองพันสิบสอง นะครับราคาขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องเบิงเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอมาเลยเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทนะครับเหลือขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ้าวงวดผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญานะครับ เอฟ ซี เสี่ยยะนะครับขอหัวใจพลหนึ่งดวงแล้วคอมเมนต์บอกแน่รับชมจากจังหวัดเอียงเดี๋ยวเสี่ยยะสีซุ่มแจกเสือ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผม เจ้า